ดันโอ้โหสุดยอดพี่น้องสุดยอดเต็มบัตรเต็มผ่านเลย เดี๋ยวล้อหน้าลอยเลยล้อหน้าลอยล้อหน้าลอยเลยล้อหน้าลอยสุดยอด สบายดีพี่น้องป้องปายเนาะมดสุขุสุคนเนาะ วันนี้มาพบกับ ช่องดองยา Channel คือเก้าพี่น้องเนาะ เอ่อ เดี๋ยวสิพาพี่น้อง เอ่อมาติดตามชมเนาะ เอ่อรถไถคูโบต้า แอล ห้าสิบ พี่น้องเนาะปรับที่นา เนาะปรับที่นาคันด้านหน้าเพิ่นดันเนาะมาเบิ่งความแหง เต็มผ่านล้อหน้าลอยพี่น้องล้อหน้าลอยเลยล้อหน้าลอยเลยโอ้สุดยอดสุดยอด โอ้โห แอล ห้าสิบ คูโบต้า จัดเต็มมือนี้คือเก้าพี่น้อง เดี๋ยวล้อหน้าลอยเลยล้อหน้าลอยล้อหน้าลอยเลยล้อหน้าลอยสุดยอด สุดยอด เต็ม คูโบต้า แอล ห้าสิบ นี่ก็ถือว่าแห้งเนาะ แต่เดี๋ยวเราสิไปเปรียบเทียบใช้กันกับของ Ford เนาะ New Holland ที เอส เก้าสิบ เอ่อตอนนั้นเพิ่นดุดอยู่ฝั่งนั้นเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะทั้ง ไปเบิ่ง Ford ตอนนี้เนาะเราสิไปเบิ่ง Ford เอ่อ กันปรับหน้าคือกันเนาะอยู่ใกล้ๆกันเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่ง นะ ไปติดตามเบิ่งตามชมพร้อมๆกันเลยเนาะ อันนี้คือฟอร์ดนิวฮอลแลนด์พี่น้องฟอร์ดนิวฮอลแลนด์อยู่ฝั่งทางพูนที่คอยเห็นหลังคาแดงๆ ก็คือ แอล ห้าสิบ คูโบต้าเนาะ ตอนนี้ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์พี่น้องฟอร์ดนิวฮอลแลนด์เบิ่งความแฮง จี เอส เก้าสิบ เนาะ จี เอส เก้าสิบ ปรับที่หน้าคือกันเนาะ แล้วเบิ่งมือสองพี่น้องตัวนี้มือสองเนาะ เออตัวนี้มือสอง แล้วเรามาเปรียบเทียบการใช้งานเนาะพี่น้องเนาะเปรียบเทียบการใช้งาน เอ่อตัวใดมันสีใช้ดีเนาะ เอ่อตัวนี้คือ ที เอส เก้าสิบ มันใหญ่พี่น้องมันใหญ่เนาะ มันใหญ่ความแห้ง เพิ่นซื้อมือสองมาเพิ่นซื้อมือสองมา สุดยอดยังไม่เอี่ยมมือสอง เออ เดี๋ยวเบิ่ง พูดเจ้าของเพิ่นยังย่างอยู่พุ่นเนาะเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเลยเนาะเพิ่น ว่าเพิ่นซื้อมือสองมาเพิ่นเฮ็ด หมดประมาณเท่าใดเนาะ แต่ก่อนเพิ่นก็ เอ่อเจ้าของเพิ่นรถคันนี้เนาะแต่ก่อนก็ แต่ก่อนเพิ่นใช้ของคูโบต้าเก้าห้าเนาะ เออของเก้าห้าแล้วก็เพิ่นมา ขายออกเพิ่นก็เลยมาซื้อ มาซื้อตัวนี้เนาะเออเลยมาซื้อฟอร์ดนิวฮอลแลนด์ เนาะแต่ก่อนเพิ่นก็ใช้คูโบต้า เออห้า เก้าห้าเนาะอ่า ตัวนี้การเฮ็ดงานนี่ก็ใช้เฮ็ดได้ดีคือกันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดได้ดี แต่ต้นทุนต่ำคือตัวนี้เนาะเราซื้อมือสองมาเฮ็ดเออมาเบิ่งการปรับเดี๋ยวเราจะไปถามเจ้าของเพิ่นเนาะคือทั้งไอ้พ่อใหญ่ไซเพิ่นเนาะไปถามว่าเพิ่นเฮ็ดหมดเท่าใดเนาะเพิ่นซื้อมาเนาะแต่เราไปถามเพิ่นเลยเนาะเดี๋ยวเราสิไปสัมภาษณ์เพิ่นเลยเนาะว่าทั้งหมดเพิ่นเฮ็ดหมดเท่าใดเนาะเออเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นยืนอยู่พุ่นเนาะเดี๋ยวสิไปถามเพิ่นเลยเนาะเออเท่าใดเนาะเพิ่นซื้อมาเนาะอ่ะสบายดีพ่อใหญ่โอ้ย
โอ้ สบายดีดีโอ้
เออสบายดีเดี๋ยวขอถามได้เอาขอสัม
อ่าถามได้เลยเนาะ
สัมภาษณ์แน่
เออ
อันรถคันนี้เพิ่นเฮ็ดเท่าใดเนาะมันรถคันนี้เนาะ
โอ้คันนี้บ่ซื้อมือสองเข้ามานะซื้อรถเก่าเนาะ
เออมือสองเนาะ
เออมือสองซื้อรถเก่าเขาละมันก็เฮ็ดหมดประมาณสองหมื่นกว่าบาทเนาะเฮ็ดจักใหม่เออฟิตเครื่องใหม่หมดนะสองหมื่นกว่าบาทเนี่ยแต่ว่าสมบูรณ์บ่ยังยังบ่ได้สมบูรณ์บ่ได้เนาะอันนี้มาทดลองเบิ่งเนาะ
ยังยังบ่ร้อยบ่นี่
ยังบ่ร้อยได้หาก็ได้ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะ
เออ โอเค
เพราะว่าต้นทุนเฮาก็เฮ็ดก็ระดับสองหมื่นกว่าบาทนะนะอ่าถ้าไปจ้างสร้างมันก็สิหมดหลายกว่านี้แต่ว่าเฮาเฮ็ดเองเนาะ
อ๋อเป็นถือถือว่าเฮ็ดเองหมดทุกอย่างกันบ่
เออ แม่นแม่น
เออ
ซื้อมาก็ราคาบ่แพงดอกคันเอาเงินที่เฮาซื้อรถใหม่หั่นมาซื้อคันนี้ก็ได้ประมาณสามคันเนาะ
สามพัน
แม่นสามคันเออ
อันแต่ก่อนคือเห็นไซส์เก้าห้าบ่
โอ้เก้าห้าขายแล้วก็เก้าห้าเนาะเก้าห้าไม่ไหม้เลยแหละตัวนั้นล้านกว่าเนาะ
อ๋อ
ซื้อมาบ่ไหว
ขายเลยเอาตัวมือสองมาเล่นมือสอง
เอามือสองมาเล่นเออกับเฮาก็เฮ็ดเป็นเล็กน้อยติดมือสองลองเบิ่งนี่แหละความแห้งก็ให้ทางเจ้าของซ่องเพิ่นถ่ายเบิ่งเนาะความแห้งความรถเก่ามันเฮาเฮ็ดได้ระดับนี้มันก็หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ถือว่าสมควรเนาะเรื่องเครื่องนี่ฟังเสียงนำกันนั่นแหละ
คือว่าเป็นเป็นสร้างเนาะเป็นสร้างเลยเฮ็ดเองได้เนาะ
เออสร้างก็บ่บ่บ่พอเท่าใดดอกเนาะสร้างก็ได้ก็พอเฮ็ดได้เออก็พอเฮ็ดได้เป็นสร้างก็ได้เออทดทดลองเบิ่งเนาะ
เออ
ถือว่าเฮามาเฮ็ดทดลองเบิ่งนะ
อ่า
ซื้อรถเก่ามาเฮ็ดทดลองเบิ่งก็
คือว่าคือว่ากันยังบ่ทันได้ร้อยเนาะ
ยังบ่ร้อยเฮาก็บ่แม่นสร้างที่เคยเฮ็ดมาดอกแต่ว่าพอพอเฮ็ดได้เนาะพอเฮ็ดได้ก็ก็ลองเบิ่งอีกคันนี้แล้วก็สิมีอีกคันที่สองที่สามมานะ
เออ
อ่าตัวนี้เป็นทดลองเบิ่งสปอร์ต ที เอส เก้าสิบความแห้งกับคูโบต้านี่ก็เบิ่งเอานำกัน
อ่า
ว่าตัวใดมันสิแห้งเนาะเออ
หลัง หลังจากเพิ่นปรับได้หน้าหน้าหนึ่งแล้วก็ลงหน้าที่สองเนาะการปรับหน้าเพิ่นต้องไถเกาะลงก่อน เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะ เออ ความแฮงของ ฟอร์ดนิวฮอลแลนด์